สวัสดีครับ JeffSatur ครับผม
อ่ะ วันนี้มาแสดงความยินดีกับคมชัดลึกใช่ไหมคะ
ครับผม
ช่วงนี้อัปเดตผลงานหน่อยทำอะไรบ้าง
นะฮะก็ช่วงนี้นะก็จะมี ผลงานเพลงนะฮะซึ่งก็ในเดือนหน้าเนี่ยก็ใกล้แล้วที่จะทุกคนจะได้เห็นกัน แต่ว่าเป็นงานเพลงที่เชื่อว่าทุกคนไม่เคยเห็นกันมาก่อนแน่นอน แล้วก็รวมถึง visual ทุกอย่างที่ออกไปเนี่ยก็คือจะเป็นแบบคือใหม่ทั้งหมดนะฮะโดยที่เราใช้ hashtag Jeff New Chapter ก็คือ New Chapter จริงๆ ใหม่หมดทุกอย่างครับผมเราก็จะมีผลงานของซีรีส์นะฮะก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง KinnPorsche The Series นะครับผมซึ่งใครๆก็น่าจะเห็น มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่ แล้วก็ มีทีมทีมงานใหม่ในทีมนักแสดงใหม่นะครับผมยังไงก็รอติดตามกันว่าเป็นไงครับ
แล้ว เอ่อในซีรีส์ KinnPorsche ช่วงนี้เอ่อก็คือ อัปเดตหน่อยว่าไปกำลังทำอะไรถึงไหนแล้ว
ก็ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของเวิร์กช็อปนะฮะก็จะมีเวิร์กช็อปทั้ง acting นะครับผมแล้วก็จะมีเวิร์กช็อปที่หนักๆเลยก็คือจะเป็น act เอ่อเป็นคิวบู ซึ่งของเจฟเนี่ยก็จะมีเพิ่มของตัวอ่าคิวบูมาด้วยอะไรเงี้ยก็ก็จะมีความต้องออกกำลังกายต้อง อ่ายืดอะไรเงี้ยก็คือหลังจากไปคิวบูแล้วคือต้องกินยาคลายกล้ามเนื้อกันทุกคนคือแบบหนักมากนะครับผม
แล้วเราจะได้เริ่มเปิดเอ่อกล้องเมื่อไหร่พอจะทราบไหม
ก็จะเป็น อ่าอันนี้ต้องรอติดตาม Official นะฮะในการ announce แต่ว่าเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้รับชม KinnPorsche เนี่ยน่าจะเป็นช่วงปีหน้า
แล้วนอกจากซีรีส์ KinnPorsche เนี่ยค่ะ มีเอ่อโปรเจกต์อย่างอื่นอีกไหมคะ
ที่เป็นเกี่ยวกับการแสดงครับหรือว่า
ใช่ใช่
เดี๋ยวก็จะมีผลงานซีรีส์เรื่องอื่นนะฮะแล้วก็ตอนนี้ที่มี on air อยู่ก็จะมี Love Area นะครับผมซึ่งเจฟทำเพลงประกอบด้วยเป็นโปรดิวเซอร์เพลงประกอบด้วยสองเพลงนะฮะไอ้สามเพลงซึ่งอีกเพลงนึงกำลังจะออกแล้วครับผมกำลังทำอยู่นะฮะแล้วก็เล่นรับบทเป็นชอนนะฮะในเรื่อง Love Area ด้วยนะครับผมถ้าใครได้ดูกันไปแล้วก็จะมี ความสงสัยว่าไอ้ชอนนี่มันคือใครนะฮะยังไงก็ติดตามต่อไปว่าเขามาทำอะไรนะ
นอกจากซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ จะมีผลงานแบบอย่างอื่นให้ได้รับชมไหมคะ
ก็จะมีซีรีส์ที่แบบอ่าเราอาจจะได้ไป X กับต่างประเทศเราอาจจะได้ไป feat กับต่างประเทศอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นยังไงนะฮะก็ติดตามกัน
แสดงว่าเราก็จะได้เห็นเจฟโกอินเตอร์ไปอีกเอ่อไปอีกแนวหนึ่งใช่ไหม
อ่าเป็นอีก way นึงที่น่าสนใจแล้วน่าท้าทายมากกว่าครับผม
ก็ต้องรอติดตามกัน
ใช่ครับผม
อ่าอัปเดตชีวิตช่วงนี้หน่อย
เห็นเอาแมวมาเลี้ยง
ทำอะไรเห็นว่าได้ไปเอาแมวมาเลี้ยงเป็นทาสแมวเหรอคะ
ไม่ได้เอาแมวมาเลี้ยง <laughs> คือแมวมันมันท้องแล้วมันคลอดลูกออกมาห้าตัวแล้วก็คือเราก็ทำใจจะให้คนอื่นไปไม่ได้เราก็เลยเลี้ยงหมดเลยตอนนี้มีแมวที่ที่บ้านทั้งหมดสิบสามตัว คืออยู่กันมากกว่าคนในบ้านอีกฮะคือเป็นเจ้าของบ้านไปแล้วเราเป็นผู้อยู่อาศัย
เรียกได้ว่าเราเป็นทาสแมวไหม ตอน
ขี้ข้ารับใช้เลยนะ
โอเคถ้างั้นฝากผลงานแล้วก็ฝาก ความคิดถึงถึงแฟนๆที่กำลังรอผลงานเราอยู่
ครับผม ครับนะไงก็ฝากนะครับผลงานเพลงของเจฟนะครับผมในแบบใหม่นะฮะยังไงก็ติดตามได้ในเดือนหน้า แล้วก็จะมีซีรีส์ KinnPorsche The Series นะครับผมซีรีส์มาเฟียเรื่องแรกนะครับผมเจฟรับบทเป็นคิมคิมหันนะฮะแปลว่าฤดูร้อนนะครับผมจะร้อนแค่ไหนต้องติดตามได้ในซีรีส์ครับผมแล้วก็ช่องทางการติดต่อ ศูนย์แปดห้า เล่นทุกที่นะครับผมเอาใหม่ช่องทางการติดตามครับผม
แจกเบอร์โทรกันไปบ้างเลย
นะฮะ JeffSatur J E F F S A T U R ครับผมติดตามได้ทั้ง ไอ จี TikTok Facebook YouTube นะครับผม ทุกช่องทางเลยนะครับผมโซเชียลมีเดียยังไงก็ฝากด้วยครับทุกคน JeffSatur ครับ สวัสดีครับ